บรรยากาศยามเย็นๆครับ ที่สนามกีฬาบ้านโป่ง มองเห็นเขานางคำครับตำนานรักพระร่วงนางคำครับ ทุ่งนาครับ
เร็ววิ่งวิ่งกันเร็ว
มืดครึ้มมาเชียว
เดี๋ยวพี่บอกว่าเดี๋ยวมา
จะตกไหมเย็นนี้
หามาทำอะไรกัน
ครับนี่คือกลางทุ่งนานะครับ เขาที่เห็นอยู่เขานางคำครับ ซึ่ง เขานางคำก็อยู่ในเขตตำบลบ้านแก่งอำเภอศรีสัชนาลัยติดกับตำบล บ้านใหม่ชัยมงคลตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์และตำบลไทยชนะศึกนะครับเทือกเขานางคำจะเป็นรอยกั้นเขตแดนระหว่างอำเภอศรีสัชนาลัยกับอำเภอทุ่งเสลี่ยมนะครับ ฟ้าร้องคำรามแล้วนะครับณเวลานี้ ฝนจะตกไหมครับในเขตตำบลสรจิตตอนนี้ตำบลบ้านแก่งน่าจะตกแล้วนะครับ พอคลึ้มอยู่ที่ตำบลบ้านแก่ง น่าจะเป็นอ่างเก็บน้ำห้วยแม่ทะแพบ้านโปบ้านปากขยางแถวปากคานะครับน่าจะตกแล้วนะครับบรรยากาศฝน ครับนี่เป็นบรรยากาศเย็นๆนะครับจากทางด้านของกลางทุ่ง สนามกีฬานะครับขององค์การบริหารส่วนตำบลสรจิตยามเย็นๆกับบรรยากาศเขานางคำครับ ตำนานรักพระร่วงนางคำ ทุ่งนี้ก็จะเป็นทุ่งที่พระร่วงพระลือเคยวิ่งว่าวนะครับแล้วก็จะเป็นสถานที่ตำนาน การพบรักของพระร่วงนางคำในตำนานด้วยนะครับ